วันนี้จะมารีวิวนะครับ รุ่น ALTIS Hybrid High นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ ตอนนี้ก็ปี 2020 แล้วนะครับ โควิดกำลังระบาดอยู่เลย ดูรีวิวเบื้องต้นนะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ไฮบริดสัญลักษณ์เขาว่ามีสีฟ้าๆนะครับ ไฟหน้านะครับ มีสีฟ้า ตาไฮบริดนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงช่วงหน้านะครับ กระจังหน้าไฟตัดหมอกมาให้มีคิ้วโครเมียมให้นะครับ อันนี้ตัวท็อปสุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,099,000 บาทนะครับ ดูภายนอกนะครับ รถคันนี้ถ้าได้ลองขับแล้วจะรู้สึกถึงความนุ่มความเงียบนะครับ อันนี้ตัวล็อกประตูนะครับผม จะสัมผัสนะครับ ภายนอกนะครับ ไฟท้ายนะครับออกแบบดีไซน์มาได้สวยมากนะครับ รุ่นไฮบริดนะครับ เปิดฝาโปร่งท้ายกันนะครับ เปิดจากนี้ได้ ได้มานิดนึงนะครับ กว้างนะครับ เหมือนเดิมสไตล์โตโยต้าจะ เน้นกว้างๆนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ลูกค้ามีกล้องหลังแล้วครับผมรุ่นนี้ไหนว่ากล้องหลัง อันนี้ครับกล้องหลัง ชัดนะครับ ปิดประตูนะครับ ดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในเปิดตัวมาก็จะเจอ ปรับเบาะไฟฟ้านะครับ มีด้านหลังนะครับ มีสีโครเมียมนะครับผมสลับกับสีดำนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยฟังก์ชันครบนะครับ มีหน้าจอนะครับ ตั้งแบบ ดูได้สะดวกนะครับ ภายในนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ นี่เป็นด้ายสีขาวนะครับ ข้างหน้านะครับ ภายในแบบนี้นะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็เหมือนเดิมครับ กว้างมากนะครับ เบาะหนัง มีแอร์หลังด้วยนะครับ แอร์หลังด้วย นะครับ อันนี้เป็นรถ test drive ของผมนะครับ นี่ลูกค้าเขาอยากดูภายในผมถ่ายรูปให้ดูนะครับเลยทำคลิปให้ดูก่อนเบื้องต้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ภายนอกภายใน ฟังก์ชันต่างๆครบครับรุ่นนี้ ตรงไหนสงสัยบอกได้นะครับ ราคางวดเงินดาวน์โปรโมชั่นนะครับ ขอบคุณมากครับ